ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักศึกษาเช่นเคยเธอถามว่าการนับถือพระเครื่องหรือบูชาพระพุทธรูปต่างๆเป็นการกระทำที่ผิดต่อศาสนาหรือไม่นะ ก็ไม่ได้ผิดอะไร คือประเด็นที่อยากจะทำความเข้าใจในเรื่องตรงนี้ว่า เรื่องของพระศาสนานั้น ทุกลำดับขั้นตอนนะฮะมีหยาบกลางละเอียด ในเรื่องนั้นๆการนับถือพระพุทธรูปก็ดีพระเครื่องก็ดีเนี่ย ที่จริงก็สืบเนื่องมาจากองค์พระพุทธเจ้า แล้วก่อนที่พระเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นก็ทรงแสดงถึง ถูปารหะบุคคลคือบุคคลที่สมควรแก่การสร้างสถูปเจดีย์ไว้ให้เป็นที่เคารพสักการะบูชาของบุคคลทั้งหลาย แล้วใครไปให้ความเคารพสักการะบูชาต่อเจดีย์เหล่านั้นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่บุคคลเหล่านั้น ในขณะเดียวกันก็ทรงแสดงถึงสังเวชนียสถานคือสถานที่ที่ คนไปแล้วจะให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีอยู่สี่แห่งเหมือนกัน ตกลงว่าคนที่ควรแก่การสร้างเป็นสถูปเจดีย์เอาไว้ก็คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์แล้วก็พระเจ้าจักรพรรดิ ส่วนสังเวชนียสถานคือสถานที่ที่คนไปแล้วจะเกิดธรรมสังเวชเกิดสำนึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เพิ่มพูนศรัทธาภาษาทะให้สูงขึ้น ก็คือสถานที่ที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาแล้วก็นิพพาน ในการต่อมาเนี่ยเมื่อพระเจ้านิพพานแล้วก็มีการแจกพระบรมสารีริกธาตุไปก็สร้างเป็นเจดีย์คือสร้างเป็นสถูป ตอนแรกเบ็ดเสร็จก็มีประมาณสักเก้าแห่ง พอหลังจากนั้น มันก็ไม่มีอะไรให้สร้าง คนก็เอาเครื่องใช้ของพระพุทธเจ้าพวกบาตรพวกจีวร ก็ของเล็กๆน้อยๆพระเจ้าก็ไม่มีอะไร สร้างไปสร้างมามันก็หมดเขาเรียกตรงนี้ว่าเรียกว่าบริโภคเจดีย์ คือเอาเครื่องใช้ของพระพุทธเจ้ามา แสดงความเคารพสักการะ ในการต่อมาก็ใช้อักษรจารึกพระธรรมเอาหัวใจธรรมะเอาอริยสัจสี่เอาคาถาเยธรรมาเอาอริยมรรคมีองค์แปดอะไรต่ออะไรเนี่ย ขีดเขียนเข้าแล้วก็บรรจุไว้ในเจดีย์เป็นที่เคารพสักการะ พอมาถึงประมาณศตวรรษที่ที่สาม คือยุคสมัยพระเจ้าอโศกก็มีศิลปกรรมที่เกี่ยวกับพระเจ้าอโศกขึ้นเป็นสร้างเป็นรูปสัญลักษณ์ ไม่ได้สร้างเป็นองค์พระพุทธเจ้าเช่นว่าตอนพระเจ้าประสูติก็เป็นรูป ของต้นสาระพนางสิริมหามายาเหนี่ยวกิ่งสาระ มีคนบริวารห้อมล้อมมีธารน้ำร้อนน้ำเย็นตกลงมาจากอากาศก็แล้วแต่จะทำวิจิตรพิสดารขนาดไหนแต่อย่างน้อยที่สุด มีรูปพระนางสิริมหามายาเดินยืนเกี่ยว พระหัตถ์เกี่ยวต้นไม้แล้วก็ข้างหน้าจะมีดอกบัว อยู่เจ็ดดอก แต่ไม่มีราชกุมาร ในปางแสดงปฐมเทศนาก็จะมีรูปปัญจวัคคีย์หลังให้ แล้วก็มีพระแท่นมีกวางอยู่เบื้องหลังมีป่าเป็นเป็นทิวทัศน์ของป่าอยู่เบื้องหลัง แต่ว่าบนพระแท่นไม่มีพระพุทธเจ้า ปางตรัสรู้พระก็ทำเป็นพระวัชรอาสน์มีต้นโพมีพญามารมาผจญมีธรณีบีบมวยผมมีอะไรก็ก็แล้วแต่นะจะวิจิตรพิสดารยังไงก็ตามแต่บนพระวัชรอาสน์นั้นไม่มีพระพุทธเจ้า ปางนิพพานก็จะมีพระแท่นมีต้นรังทั้งคู่มีเทพดามีดอกมนดารบหล่นลงมาจากอากาศและตระเยอะไปบนพระแท่นไม่มีพระพุทธเจ้า ตรงนี้เขาเรียกว่าอุเทสิกเจดีย์ คือสร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นเตือน ผู้สร้างนั้นต้องการที่จะ บูชาพระพุทธเจ้า เราไปเห็นเราไปไหว้กราบสักการะบูชาก็ทำให้กระตุ้นเตือน ถึงคุณูปการของพระพุทธเจ้า พอประมาณศตวรรษที่หกเนี่ยความคิดเหล่านี้ก็พัฒนาขึ้นไปก็ พวกกรีกก็เข้ามานับถือพระพุทธศาสนาพวกกรีกเขานับถือรูปเคารพมาก่อน มีเทพเจ้าอพอลโลมีเทพเจ้าซีอุสมีอะไรต่ออะไรมากมายแก่ก็ เทพเจ้าในกรีกนะในกรีกในโรมันเราจะเห็นว่าเทพเจ้าก็เยอะ พวกนี้ก็สร้างพระพุทธรูปขึ้นมาลักษณะเป็นภาพจำลองของเทพเจ้าอพอลโลคือสุริยเทพซึ่งพวกกรีกเขาเคารพนับถือ ตอนแรกๆมีพระมัสสุด้วยนะมีหนวดด้วยแล้วก็มีมุ่นพระเกศามีปิ่นปักลงไปที่มุ่นพระเกศา คือทำเป็นเจ้าชายปนกับเทพปนมนุษย์ปนปนพระอะไรปนกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ นี่ก็คือพัฒนาการตรงนี้ พระพุทธรูปมันก็มีความเป็นมาอย่างนี้ทีนี้พระเครื่องพระพุทธรูปองค์เล็กเนี่ยนะพระเครื่องเนี่ย คือถ้าพูดถึงตำราระดับอรรถกถา มันก็มีการพูดถึงว่ามารมาเนรมิตเป็นรูปพระเครื่องเล็กๆภิกษุรูปหนึ่งไปเห็นข้าวในขณะกวาดขยะก็เห็นแล้วก็ตื่นเต้นมาก เอามาวางไว้ก็กราบแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาเลย ต่อพระพักตร์พระพุทธปฏิมาขนาดเล็กนะขนาดเหรียญเนี่ย ก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ก็แสดงว่าเป็นพุทธานุสติได้อย่างดี ต่อมาพวก พวกพ่อค้าที่เดินทางไกลต่างๆหรือพวกทหารที่ต้องทำศึกสงคราม มันก็ไปไหว้เจดีย์ไม่ไหวแล้วก็เหงา เพราะงั้นก็คิดทำพระพุทธรูปขนาดเล็กขึ้นดังนั้นพระพุทธรูปขนาดเล็กเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีโบราณมากเลย อย่างน้อยที่สุดก็หลังพุทธกาลไม่ แถวนี้แหละแถวแถวประมาณหกร้อยปีเจ็ดร้อยปีแถวๆนี้ก็มามาเรื่อยๆแล้วก็อยู่ทุกส่วนของประเทศ ที่ประเด็นสำคัญที่เราพูดอะไรแรงๆกันเกินไปนะ มันคล้ายๆเอาธรรมะไปแขวนไว้แล้วแขวนที่สูงเลย จนเอื้อมไม่ถึง มันไม่เป็นประโยชน์อะไรนะมันคล้ายๆกับการดักสัตว์ เราเห็นว่าถ้าบ่วงที่เราดักสัตว์สูงเกินไปสัตว์ก็ลอดไปหมดเลย ถ้าต่ำเกินไปสัตว์ก็เหยียบหมดเลย สัตว์ไม่ติดบ่วงหรอก ธรรมะในทางศาสนาก็จะมีลักษณะอย่างนั้นก็จะปรับลดหลั่นกันลงไปหมายความว่า มันจะมีจุดหนึ่งที่คนสัมผัสได้และสามารถปฏิบัติได้ ในขณะเดียวกันก็เติบโตขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ จะตอบสนองความต้องการเขาได้ไปเรื่อยๆการนับถือพระพุทธรูปโดยเฉพาะพระพระพระอะไรพระวัตถุมงคลนะฮะพระพระเครื่องพระวัตถุมงคลต่างๆนับถือในแนวไหนล่ะ คือประเด็นสำคัญว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยมันมีกุศลและเจตนาที่มีความชัดเจนในการสร้าง ไปเดินทีเดียวสมัยมาเป็นเด็กก็ยังเจอเยอะเลยเรื่องนี้ ท่านจะมีกำกับ มีการตรวจตัวกำกับพระองค์นี้ด่าไม่ได้นะพระองค์นี้โกหกไม่ได้นะพระองค์นี้ลักทรัพย์ไม่ได้นะพระองค์นี้ดื่มไม่ได้นะพระองค์นี้เล่นการพนันไม่ได้นะ มันจะมีคำสอนกำกับ นั่นแสดงว่าท่านใช้เป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะ แต่ว่าการสอนธรรมะสำหรับเด็กนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะคนทำความดีมันก็ทำความดีแบบเด็กก็ทำความดีแบบผู้ใหญ่โดยสรุปนี่ เพราะทำความดีแบบเด็กมันต้องมีรางวัลมันต้องมีการให้ มันเขาต้องรู้สึกว่าได้ก็จึงทำ เราก็ให้พระเครื่องไป และบางครั้งบางคราวเนี่ยเห็นชัดเจนว่าเป็นอุบายวิธี เป็นอุบายวิธีในการสอนธรรมะในการให้คนได้ควบคุมพฤติกรรม แต่ก็อาศัยพลังความเชื่อเขาว่าเขาเชื่ออย่างเงี้ย ก็ทำอย่างนี้ได้ เช่นท่านเล่าถึงภรรยาคนหนึ่งสามีไม่ค่อยนอนบ้าน แล้วกลับบ้านดึกขึ้นไปโดยลำดับจนถึงจุดหนึ่งไม่นอนที่บ้าน หลวงพ่อก็ปล่อยเล่า ไปเรื่อยๆก็จับประเด็นได้นะว่าสามีเนี่ยทำงานหนักมาก แล้วมาถึงบ้านเนี่ยสายไปหน่อยช้าไปหน่อยภรรยาจะซักสายไล่เดียงจะพูดถึงผู้หญิงอื่นพูดถึงไปมีเมียน้อยวุ่นวายอย่างเงี้ย มันก็รำคาญแกเหนื่อย แกไม่ต้องการจะคุยด้วย เลยก็มาดึกเลยดึกเลยภรรยาก็จ้องอยู่งั้น เลยก็ขวัญกระเจิงก็ไปนอนที่อื่น หลวงพ่อก็จับประเด็น ว่ามีข้อแม้ว่าคุณเชื่อไหมล่ะ ถ้าเชื่ออาตมาเนี่ยจะจะมี จะเรียกมีมนต์เรียกสามีกลับบ้านได้ก็ตกลงเชื่อนะหลวงพ่อก็ให้น้ำไปขวดหนึ่งก็บอกว่าน้ำมนต์ มีข้อแม้ว่าเมื่อได้ยินสามีมาถึงบ้านเนี่ยให้เอาน้ำมนต์นั้นดื่มไม่ใช่ดื่มคืออม มีข้อแม้ว่าห้ามกลืนแล้วก็ห้ามบ้วนทิ้ง ตราบใดที่ยังอยากจะซักอยากจะพูดอยากจะด่าอะไรอะไรติด กลืนก็ไม่ได้นะบ้วนทิ้งก็ไม่ได้ ภรรยาก็ทำตามทำตามมันก็พูดไม่ออกมาน้ำเต็มปาก ทุกคืนสามีมาภรรยาไม่พูดอะไรเลย พอจัดใจไม่อยากจะพูดมันก็ดูแลใจใส่จัดอาหาร ปลายสามีรับประทานแล้วบรรยากาศมันก็เย็นขึ้น ในสุดสามีก็กลับบ้านตามปกติ ปัญญาก็ เชื่อมโยงได้นะเพราะว่าตัวเองไม่จุ้นมากเกินไป น้ำมนต์นั้นมนต์ไม่มนต์ก็ช่างมันนะ แต่มันเป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะ เราอย่าไปคิดเอาแขวนคือพูดอะไรเกินเกินนะเราจะเห็นว่าบางทีพระเองเนี่ยพูดอะไรเกินไป พระพุทธเจ้าไม่สอนก็สอนได้อย่างในเรื่องทีหลัง แต่มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นได้เราอย่าลืมสมัยพระเจ้ามีเจดีย์นะฮะ มีเจดีย์เป็นที่เคารพสักการะของคนทั้งหลาย เจดีย์เยอะเลย แต่แม้แต่ในมหาปรินิพพานสูตรก็พูดถึงเจดีย์ทั้งสิบหกตำบลนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าแม้แต่เรื่องเรื่องเนี้ย เรื่องแนวนี้มันก็ค่อนไปทางไสยศาสตร์นิดๆแต่อย่าลืมว่าพระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธนะ พระเจ้าทรงแสดงใน แสดงปรารภท่าน พราหมณ์ตนหนึ่งนะฮะพราหมณ์ ที่ท่านไปบูชายัญในลักษณะนั้น พระเจ้าทรงแสดงในรูปของธรรมชาติว่าอคิทัตปุโรหิตแต่ว่าตอนนั้นท่านเป็นนักบวชแล้ว พระเจ้าทรงแสดงว่ามนุษย์ทั้งหลายพอเกิดกลัวตายขึ้นมาเนี่ยจะดิ้นรนแสวงหาที่พึ่ง มันไปพึ่งภูเขาบ้างต้นไม้บ้างจอมปลวกบ้างเจดีย์บ้างนะ ก็พึ่งไปที่ไม่ได้ปฏิเสธว่าส่วนนั้นพึ่งไม่ได้ทำไมพึ่งไม่ได้เรา สุนัขไล่มาก็วิ่งหนีขึ้นต้นไม้ยังได้หลงทางก็ปีนดูที่โคนต้นไม้อย่างไรมันมันมีมันพึ่งได้ทั้งนั้นเนี่ยไม้เท้ายังพึ่งได้เลย ช้อนส้อมยังพึ่งได้ทำไมจะพึ่งไม่ได้ มันไม่ได้พูดระดับสูงพูดระดับลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆ ทรงปฏิเสธว่าเนตังโขสนังเขมังสิ่งนั้นไม่ใช่สนะอันเกษม เนตังสนามุตตมังนั้นไม่ใช่สนะอันอุดม เนตังสนะมากมะสัพพทุกขาปมุตตติพูดถึงสิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งแล้วไม่สามารถจะหลุดพ้นพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ปฏิเสธชั้นสูงนะฮะไม่ปฏิเสธชั้นต่ำหรอก เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นการเพิ่มมนุสติ เป็นใช้ช่วยช่วยกระตุ้นเตือนนะเราจะเห็นว่าอย่างพุทธรูปที่เป็นองค์งามเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าทัศนานุสริยะ คือได้เห็นสิ่งที่สวยงาม แล้วตาเราเพ่งดูก็ความคิดเราก็สงบอยู่ที่พระพุทธคุณ และจากนั้นจิตใจเราก็จินตนาการมองเห็นเป็นภาพของพระพุทธเจ้าปรากฏภายในใจ นะเป็นสื่อเป็นเครื่องมือในการดึง จิตเข้าหาพระพุทธคุณ อนุสติ คือพุทธคุณนั้น แม้แต่เราทำใจให้เลื่อมใสโดยปรารภอะไรก็ช่างนะครับ โดยนึกถึงก็ช่างโดยนึกถึงเจดีย์คือถ้านึกมองตรงอื่นแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า พระเจ้ารับรองไว้เยอะ นางกาลีคนหนึ่งเอ่อ เป็นคนแก่นะกำลังป่วยหนักพระเจ้าเสด็จผู้ดำเนินไปมีพระโมคคัลลานะตามเสด็จไปด้วย พระโมคคัลลานะเห็นว่าคุณยายแก่คนนั้นกำลังจะตายท่านก็เข้าไปบอกว่าโยม นี่พระพุทธเจ้ากำลังเดินไปนะโยมทำใจเลื่อมใสกับพระพุทธเจ้าเถอะ แกก็มองไปที่พระเจ้าก็พยายามยกมือประคองทำใจเลื่อมใสแล้วก็ทรุดวูบลงไปก็ตาย และตายด้วยจิตใจที่ผ่องแผ้ว ก็บังเกิดในสุคติ บางคนบางคนมองเจดีย์บรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรเลยทำไปนะแต่มันเมื่อนึกด้วยจิตที่ผ่องใสมันก็บังเกิดในสุคติได้ ดังนั้นถ้าเราศึกษาเรามองกันโดยเหตุโดยผลนะทำใจให้กว้างอย่าไปเอาตัวเองไปเป็นเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ย สิ่งทั้งหลายนั้นมันอยู่ที่คนฉลาดสามารถแสวงหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นเป็นประการสำคัญเพราะงั้นพระเครื่อง พระพุทธรูปเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคุณูปการแก่คนตามสมควรแก่ฐานะด้วยกันทั้งนั้น และแม้แต่ว่า คนขึ้นไปถึงพระยาบุคคลแล้วยังให้ความสำคัญแก่เรื่องเหล่านี้นะพวกนี้ไม่ใช่ศิลปตรมานะพวกนี้เป็นปฏิมาของพระพุทธเจ้าอันเป็นศาสดาของเราทั้งหลาย ท่านฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี